พาคุณผู้ชมนะฮะและน้องเอ๋ยไปกินของอร่อยที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่หน่อยไม่ใช่ข้าวหลามฮะ
เออ เราต้องนึกถึงข้าวหลามนะ
เป็นห่อหมกฮะ
เออ อยู่ได้ยังไง
ห่อหมกอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะฮะวิธีการทำเนี่ยเผาเหมือนข้าวหลามด้วยอ่ะไปดูซิน่าทานขนาดไหนนะครับ
เออ ค่ะ
นี่นะฮะมีหลายกระบอกเลยนะฮะที่เห็นอยู่นี่ฮะไม่ใช่กระบอกไฟฉายนะ
โอ้ นี่ผ่าให้ดูจะๆเลย
เป็นกระบอกไม้ไผ่นะฮะนี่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 เป็นห่อหมกกระบอกไม้ไผ่ห่อหมกปลากรายฮะตั้งอยู่ริมถนนสายราชบุรีวัดเพลงหมู่แปดฮะตำบลเกาะสารพระอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีเป็นไง
ดูสิ น่ากิน
ผ่าแล้วดูเนื้อข้างในมันน่าทานจริงๆนะครับฟังชื่อแล้วก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นข้าวหลามหรือว่าห่อหมกกันแน่นะฮะยืนยันชัดเจนครับเป็นห่อหมกครับแล้วก็เป็นไอเดียเด็ดนะฮะของพี่มงคลชัยชาตรีจันทร์สกุลนะแล้วก็ซึ่งพี่มงคลชัยเนี่ยก็เป็นอดีตเจ้าของร้านอาหารสู้ตายนะฮะก็มาทำกับน้องชายชื่อว่านายธเนศครับก็คิดไอเดียนะฮะขึ้นมาแบบนี้นะครับไอเดียแบบนี้ฮะเกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิดครับทำให้จำเป็นต้องปิดร้านอาหารนะฮะพอปิดร้านปุ๊บก็ต้องหาเงินไงน้องเอ๋ยไง
ค่ะ อืม
ว่าจะทำอะไรดีที่มันมีรายได้พอแบบประทังชีวิตไปนะครับก็เลยคิดเมนูนี้ครับก็คือเป็นนำนี่ฮะห่อหมกกระบอกไม้ไผ่ครับคิดเมนูทอดมันปลากายขึ้นแล้วก็ใช้เนื้อปลาอย่างดีฮะผสมกับเครื่องเทศสูตรเฉพาะครอบครัวครับเนื้อปลาก็เหนียวหนึบรสชาติก็ถูกปากลูกค้าครับจากนั้นฮะก็มาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ฮะแทนการใช้ห่อใบตองไงปกติเราจะเห็นแบบใบยอบ้างใบต่อบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อา ใช อันนี้ใส่กระบอกเสีย
คงความหอมมาใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ใส่เครื่องเทศนะครับแถมมีความแปลกด้วยพอเปิดร้านขายห่อหมกกระบอกไม้ไผ่โอ้โหลูกค้านี่ชื่นชอบมากทีเดียวนะครับตอนแรกก็ทำเล่นๆฮะทำขายเพียงวันละสี่สิบกระบอกฮะ
ค่ะ
ขายในราคากระบอกละหกสิบบาทนะปรากฏว่าขายดีนะครับออเดอร์แบบโอ้โหล้นนะครับซึ่งทางพี่มงคลชัยบอกแบบนี้ครับนี่ไม่ใช่ไอเดียแรกที่ทำนะฮะเคยลองทำปลาช่อนต้มยำในกระบอกไม้ไผ่แล้ว
อืม โอ้
แต่ผลตอบรับไม่ดีเท่าที่ควรนะสุดท้ายมาลงตัวนี่แหละฮะห่อหมกปลากายอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับสนใจไปอุดหนุนได้ร้านเปิด
อันนี้ก็แปลก ค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงช่วงบ่ายนะฮะซึ่งพี่มงคลชัยบอกแบบนี้ครับแค่ต้องมาเร็วๆหน่อยนะบางครั้งมาบ่ายเนี่ยไม่ได้กินนะเหลือแต่กระบอกเฉยๆนะเนื้อข้างในหมดแล้วนะโทรไปก่อนก็ได้ศูนย์
ค่ะ อืม อา
แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้านะฮะ
โอ้โฮ น่ากินนะ ขายดิบขายดีค่ะ